ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเจ้ามังกรตอนเดียวมานำเสนอนะครับ เป็นรถบ้านของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ คันนี้ครับ เป็น Isuzu TFR 90 HP นะครับ ปี 36 ครับ คันนี้ภาษี 68 เลยนะครับ ใช้ยาวๆเลยนะครับ หมดปีหน้าเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ เครื่องดีช่วงล่างดีนะครับ คันนี้ครับ อีซูซุ 90 แรงม้าครับ แรงดีครับ เครื่องเยี่ยมครับคันนี้ครับ ขับดีมากครับ ขับดีมาก ภาษีเต็มแอร์เย็นนะครับ สีสันรอบคันผมให้ 95% นะครับ 95% สีสวยรอบคัน สีเขียวสดใสนะครับ เขียวสดใส พาชมรอบคันนะครับ รอบคันสวยกริบนะครับ รอบคันสวยกริบ รถบางๆนะครับ รถบางๆ รถบางๆนะครับคันนี้ครับ สวยรอบคันครับ สวยรอบคัน น่าใช้ น่านั่ง น่าขับครับ รถพร้อมใช้ครับ รถพร้อมใช้ คันนี้ขับดี ขับดี เครื่องดี ช่วงล่างดี เกียร์ดี เฟืองท้ายดีนะครับ หัวใจหลักของเครื่องยนต์เลยนะครับ เครื่องดี เกียร์ดี เฟืองท้ายดีครับ ช่วงล่างดี วิ่งดีครับ มา เดี๋ยวพาชมภายใน เริ่มจากแผงประตูด้านซ้ายนะครับ แผงประตูด้านซ้ายสวยงามนะครับ ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ เดิมๆนะครับ เดิม ข้างในก็ภายในก็สะอาดสวยงามนะครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีนะครับคันนี้ครับ ดูแลรักษาดีมากครับ รถสะอาดสะอาดนะครับ สะอาดสะอาด เบาะสวยงามนะครับ กุญแจสำรองยังอยู่นะครับ ช่ององช่องแอร์สวยงามนะครับ รถสะอาดมากครับ รถสะอาดมาก จะพาไปชมด้านขวานะครับ แผงประตูขวาก็สวยงามนะครับ สวยงามครับผม ครับ ภายในก็ฝั่งขวาก็สวยงามครับ รถสะอาดนะครับ รถสะอาด คอนโซลสวยงามครับ นี่ครับ คอนโซลสวยงาม ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เลขไมล์ 430,000 นะครับ น้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายมานะครับ ยังไม่ถึงกำหนดถ่ายนะครับ ดูแลรักษาดีตลอดครับ ตามระยะนะครับ เบาะสวยงามนะครับ เบาะนี่เป็นเบาะเดิมนะครับ เบาะเดิมมีซ่อมมาชิ้นหนึ่งนะครับ ซ่อมชิ้นนี้มานะครับ เปลี่ยนชิ้นนี้มาครับ ครับ สวยงาม รอบคัน เดี๋ยวพามาสตาร์ทนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ติดแล้วนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ รอบมาไวนะครับ แอร์คันนี้แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ลมแรงนะครับ ปิดครับ เปิดครับ เดี๋ยวพามาชมเครื่องยนต์กันนะครับ เปิดแอร์ทิ้งไว้เนี่ยนะครับ เอกสารครบนะครับ พาชมเครื่องยนต์กัน ก็ห้องเครื่องก็สะอาดสวยงามนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสวยงามครับ รถแห้งๆนะครับ รถแห้งๆเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ แอคยังอยู่ครบนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลยนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆครับ คอมแอร์ทำงานนะครับ แอร์เย็นนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆครับ อีซูซุ 90 HP ครับ ตัวคันนี้แรงนะ คันนี้เครื่องดีมาก เครื่องเกียร์เพียงท้ายดีครับ ช่วงล่างดี ขับดีครับ เดี๋ยวจบการรีวิวผมจะพาไปขับทดสอบนะครับ พามาเช็คระบบไฟนะครับ ไฟรอบคันครับ ครับ กับเจ้าอีซูซุ TFR 90 HP นะครับ รถปี 36 นะครับ ภาษีหมด 2568 เลยนะครับ ใช้ยาวเลยนะครับ ใช้ยาวๆไปเลยครับ สีสันรอบคันผมให้ 95% ครับ สวยๆหล่อๆเลยนะครับ รถพร้อมใช้งานครับ คันนี้ได้ไปซื้อไปใช้ ใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องให้ทำอะไรแล้วนะครับ ครับ ถ้าท่านไหนสนใจติดต่อ 089-4317199 นะครับ 089-4317199 หรือ Facebook ปาเก้เชียงใหม่นะครับ Facebook ปาเก้เชียงใหม่ ขายจริงส่งจริงนะครับ ขายจริงส่งจริง เข้าไปดูโปรไฟล์การซื้อขายกันได้นะครับ ครับ จบการรีวิวแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ